วันอาทิตย์ที่24พฤษภาคม2565ณโรงแรมอามารีดอนเมืองได้มีการจัดงานมอบโล่รางวัลแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์อาจารย์าศาสนพิธีนักธุรกิจผลิตภัณฑ์ได้แก่รางวัล Best Award Asian b a n d Beauty Product Awards Press Award s 2022หรือเนรอายรา และสมทบทุนโครงการโรงเรียนตะเวนชายแดนทั่วทุกภาคดรพัชรินภูสวัสิรประธานโครงการโดยดรอำนาจมัสดายประธานสมัชชานักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์สวันทประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลเอกจิรศักดิ์เจริญสมบัติแขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการขอเชิญสัมภาษณ์จะมีท่านใดบ้างไปรับชมสัมภาษณ์กันเลย สวัสดีครับผมชินนกรบุญแสงครับหรือในนามหมอลำชินนกรบุญแสงครับหมอลำต้นแบบนะครับเป็นหมอลำกรต้นแบบนะครับก็ขอขอบพระคุณขอบคุณท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับวันนี้ดีใจมากมากเลยพูดเลยไม่ค่อยออกนะครับขอบคุณคุณยายยาหญิงนะครับที่ส่งรายชื่อนะครับเข้าในส่วนของคณะกรรมการคัดเลือกรายชื่อนะครับที่ได้รับรางวัลแห่งการทรงเกียรตินี้มานะครับขอบคุณเอฟซี ทุกทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณแฟนคลับทุกทุกท่านขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังขอบคุณคนที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมสานนะครับเสียงลําเสียงแคนของภาคพื้นอีนาดท่านยังให้ความสนใจแล้วก็ให้ความอ,อนุรักษ์ส่งเสริมเอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับให้พี่น้องติดตามกดติดตามที่เพจเได้ไหมเ,เพจเฟซบุ๊กนะครับมอลําชินนคกรอนบนแสงขอบพระคุณนะครับยูทูบด้วยนะครับ สกรูข่าวที่จะออกในรายการนะครับส่วนของช่อง57นะครับครับแล้วก็สื่อมวลชนทุกๆแขนงที่ให้การสนับสนุนนะครับขอบคุณทุกท่านที่อนุรักษ์ส่งเสริมหมอลกรอีสานเอาไว้เสียงลำเสียงแคนให้อยู่กับคนอีสานและประเทศไทยประเทศชาติต่อๆไปขอบคุณครับ